มันต้องบทเพลงสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับเนี่ย
ถามได้ไหมทำไมย้ายจาก YouTube มาใน Twitch
ไหน เพลงไทย
อุ้ยผมยังไม่ได้ปิดเสียง <laughs> ผมมอง ผมตัดสินใจแล้วผมรู้สึกว่าสไตล์การไลฟ์ของผมเนี่ยที่แบบชอบมาไลฟ์แบบ ไหลไหลไปเรื่อยๆแบบเรื่อยเปื่อยแบบ เปิดเกมแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆหรือว่ามานั่งอยู่ดีๆก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะที่จะ มาทางสตรีมเมอร์ใน Twitch มากกว่าสำหรับผมอะแล้วมัน สะดวกที่การจัดหมวดหมู่อะไรอย่างงี้ได้ด้วยอย่างเงี้ยจัดหมวดหมู่เกมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยย้ายมาในนี้แล้วก็อีกอย่างคืออยากให้ช่องใน YouTube ของตัวเองมันเป็นระเบียบมากขึ้นด้วย เพราะช่อง YouTube ผมเน้น เพราะช่องใน YouTube ตอนนี้ผมเป็นช่องอุไตเตะแล้วไงครับก็คือลงเพลงอย่างเดียวเลย ลงเพลงอย่างเดียวก็เลยอยากให้มันเป็นระเบียบขึ้นอยากให้คนเห็นเพลงง่ายๆง่ายขึ้นหน่อย อยากให้คนเห็นเพลงง่ายขึ้นหน่อยก็เลยแบบย้ายมา Twitch เนี่ยแหละ อยากจะเน้นสตรีมอะไรนี้แทนอะไรอย่างนี้ หรือว่าย้ายมาเพราะ YouTube กระจอกอ๋อใช่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งเหตุผลท่อกาก <laughs> ท่อมันกาก ต้องงี้สิวะไอ้ก็ขอตอบเหตุผลที่ไม่เป็นทางการก่อนได้ปะ <laughs> ก็ขอตอบเหตุผลที่ไม่เป็นทางการก่อนได้ปะไอ้ท่อกากนี่ก็ก็ใช่แต่ว่า มาทีหลังได้ไหม <laughs> คุณเซเบ้สวัสดีครับ